สวัสดีค่ะสาวๆหายไปนานใช่ไหมหายไปประมาณ ปีครึ่ง ปีกว่าๆแหละ ก็กลับมาแล้วจะพยายามทำวิดีโอนะคะ ก็ช่วงนี้ยุ่งมาก ยุ่งแบบตัวแบบ <laughs> ยุ่งสุดๆมีกิจการของตัวเองนะ มีทำคุกกี้ทำร้านกาแฟ ช่วงนี้ก็ตื่นเช้ามาก ตื่นตี 5อย่างนี้ เตรียมตัวแล้วก็ไปส่งลูกไปโรงเรียน ไปเปิดร้าน7 โมงทำงานถึง5 โมงไปรับลูกนู่นนี่นั่น ก็วันนี้จริงๆอะ ว่าง เพราะว่าลูกไม่อยู่นะคะ เพราะสามีเอาลูกไป บ้านพ่อแม่เขาเพราะพรุ่งนี้ มีนัดหมอ check up ก็เลยจะทำวิดีโอด้วยความที่ ไม่ได้ทำนานใช่ไหม ไปหาอะไรก็ไม่เจอ ถ่ายวิดีโอไปแล้ว เกือบครึ่ง ในกล้องก็แบตหมดที่ชาร์จแบตก็ยังหาไม่เจอ ถึงทุกวันนี้ก็ยังหาไม่เจอนะ เดี๋ยวจะกลับไปหานะคะ แล้วก็ เปลี่ยนมาถ่ายว่าจะถ่ายวิดีโอใน iPad ก็แบตหมดหาที่ชาร์จไม่เจออีก เพราะว่าเอาไปซ่อนลูกไว้นะ ไม่ให้เขาเล่นอะไรไม่ให้เขาแบบติดหรือว่าไม่ให้เขาอะไรก็ไปซ่อนซ่อนจนลืมจนหาไม่เจอ เดี๋ยวค่อยไปค้นใหม่ ก็วิดีโอที่ตั้งใจนะคะ เดี๋ยวจะเป็นคลิปหน้าเนาะจะมาพูดถึงตัวนี้ค่ะ Invisalign นะคะอ้าว ใช่ป่ะเออเนี่ย Invisalign นะคะ ตัวนี้ขวัญจัดฟันมาได้3อาทิตย์แล้ว เดี๋ยวจะมาคุยเรื่องตัวนี้กันเนาะ อยากที่จะแบบว่าทำ อาจจะอัพประมาณทุกๆ3เดือนจะได้ดูความเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างนี้ ก็เลยคิดว่าน่าทำดี แล้วก็ไม่ต้องอัพบ่อยด้วย เพราะว่าไม่มีเวลาเนาะเอาแบบ3เดือน2เดือน3เดือนอัพทีนึงจะได้รู้ว่าแบบ มันทำงานยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาคุยกัน ในวิดีโอหน้าแล้วกันเนาะส่วนวิดีโอตัวนี้แค่จะมา say hello แล้วก็ทักทาย ทุกๆคนนะคะ ก็ยังไม่ได้หายไปไหน ก็ยังเงี้ยยังยุ่งยุ่งวนอยู่แถวๆนี้แหละค่ะ ยุ่งช่วงนี้ก็ยุ่งหน่อยนะคะ แล้วก็ จะเข้า fall แล้วก็ที่อเมริกาก็อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆ รักษาสุขภาพนะ ดูแลตัวเองเยอะๆ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไร ก็คิดถึงทุกๆคนนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยเจอกัน วิดีโอหน้าแล้วกัน เดี๋ยวขอ ไปหาที่ชาร์จแบตก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำ วิดีโอจะมาพูดคุยถึงเกี่ยวกับ Invisalign เนาะว่ามันคืออะไรจัดฟันแบบไหนมันยังไงอะไรข้อดีข้อเสียนะคะ ราคาอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะมาพูดให้หมดเลย การดูแลรักษาอะไรอย่างนี้ ก็วันนี้ไปแล้ว ก็ไปแล้ว บ๊ายบายสวัสดีค่ะ